HELLO EVERYONE Welcome to Socha Channel วัดภาษีรัตนะศาษดาหลาม The p a l a c e Temple are available and proud Pitimon Architechion รัตนะโปรสินไอ้หลัน MRT จัตุจักรภาค สถานีดีใจรู้สึกอบอุ่นในหมอกแห่งความสุขของเมืองพระราชวังพญาไทนั่งชิลกับกาแฟและผ่อนคลาย เลดโดมอาคิตเกียววังงามหนา,ามพยาไทซิลมโหลดสงการแลนด์ h a t is f ฟเว h and more exciting than anywhere else allow the world pin for swimming to cool down to get h e r in Thailand วิกตอรีมอน UMENT หับพับบิทการสปอร์ตจากเมืองศูนย์กลางไปยังอาร์ติสของคอมฟอร์ทวันเทอร์เรียลดิโมแครซี่มอน UMENT เดอะซิลิโคลิมิตเตอร์ของไทยแลนด์กับเสน่ห์ของอาร์ชิทิคัลท่ามกลางความงาม ออฟเดโมเคซี่มอน UMENT, เบนจัลลีพาร์คโฟลิสัตจิว่าบอดี้แอนด์มายด์แบ็คเอเวอร์สแควร์มิดเดิลอินเดอะซิตี้เซ็นเตอร์สุภชลาสายสเตเดียมเชียร์ลิงทูเดอะฟิลด์ ฟอต t ์ไทยในช่องแอ่ทีทู i ฟ h ์วิ t ออเด h e a r ์อันนั้นตสมาคมโทนหงอีกที่จะเพจ t ู e e ซี y s ส a อต t h r ดอ t ซิตี้ซิน t ด m ร o ถ the อ o เ d อะล h ตบูดดาพา o ด์ดจะตัลจักวิกเอ็นมาเก็ต ไอเดียมาร์เก็ตมิตติ้งพอยต์คิดเอทผลัตส์และดิอิมเมจเนชันออฟอาวัลตี้ออฟผู้คนเซนต์ของเวิร์ดภาษาเข้าก้าวทูสเลเบติ้งทูโมเมนต์ออฟจอย Ready to welcome the new year. Icon sign and the paradise of shopping. Good luck everyone.